ปัดเคลียร์อยู่
เคลียร์อยู่เคลียร์มัน
เก็บ
เรียบร้อยก็สิ ทาสีอันนี้ใส่จักสีหยังเพิ่นสิเอามาให้
เก็บสีตัวนี้เก็บสีที่ว่ามันติดอันบงกบเนาะ
โดยเก็บ
ละน้องนางเป็นที่ใดสีเฮือนมักอยู่บ่ งามเนาะ เป็นที่ใดเมเจ้าว่าจังใดสีนี่ งามเนาะ ติโทพี่น้องเอ้ยเนาะ สี ฟ้าเข้ม สวยงดงดงามพี่น้องเอ้ย ป้าโตเนาะ <laughs> กราบสบายดีเนาะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีหมู่เพื่อนกันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ พบพ่อกับบ่าวจันอีกแล้วพี่น้องเอ้ยกับบรรยากาศตอนเที่ยงๆฮ้อนๆคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ พบพ่อกันมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะมาพี่เด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งความสวยงดงามของทางเฮือนเอื้อยหวานตา หรือว่าน้องนางเพิ่นพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ เพิ่นทาสีแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเข้าสี ภายในภายนอกพี่น้องเอ้ย ออกเป็นสี ฟ้าเข้มๆหน่อยนึงพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ทางเอ้ยบุญ เฮาจัดการเรื่องสีให้ พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะ เป็นหลังใหญ่หลังเตพี่น้องเอ้ยกะยังบ่ทัน สมบูรณ์เทื่อเนาะเพิ่นก็เร่งมือ ให้ทันสงกรานต์ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะทางผู้ใหญ่เพิ่นก็มีจุดประสงค์ว่า อยากให้มันทวงมันทันสงกรานต์นี่แหละ จึงจะได้ขึ้นบ้านเฮือนซานปีใหม่ลาวเลยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ย <laughs> ดีมุกดีใจแทนครอบครัวของเอ้ยวันตาเพิ่นพี่น้องเอ้ยมีมื้อนี้ไล่เนาะพี่น้องเนาะก็ย้อนผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน ที่ให้การ ช่วยเหลือเนาะพี่น้องเนาะซอยผู้ละเล็กผู้ละน้อย สำหรับช่องของบ่าวจันนี่ก็เป็นสะพานบุญให้ หลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิเป็นทาง พี่พ้นเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็มอบประตู วงกบใบพี่น้องเอ้ยลูกบิดเนาะครบพี่น้องเอ้ย งามๆรถจัดการให้เพิ่นเนาะ แล้วก็ผู้ที่สองพี่น้องเอ้ยก็เป็นทางเอื้อยใจดีและอ้ายใจดีเนาะ สดสวยสมทบ กระเบื้องกะโหลปูพื้นพี่น้องเอ้ยงามๆบ่ซั่นเนาะแต่ว่าตอนนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ ปูเทื่อว่าซั่นพี่น้องเอาสีซะก่อนว่าซั่นเนาะเข้าไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย ว่าภายในของเพิ่นหรือว่า ฮอดขั้นตอนได้แล้วตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งไปชมใกล้ๆกันอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยกับบ่าวจันทร์นะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้อง ปาโตมาเบิ่งมาชมภาพหน้าบ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าอุปกรณ์ก็ยังหกยังเหืออยู่เนาะยังบ่เข้าที่เข้าทางปานใดพี่น้องเอ้ยต้องปรับต้องเคลียร์ใหม่ซะก่อนเนาะทั้งออบข้างหรือว่าทั้งหน้าบ้านเฮือนซานพี่น้องเอ้ยก็ยังบ่เข้าที่เข้าทางปานใดเนาะพี่น้องเนาะบุกภายในก่อนพี่น้องเอ้ยทางสร้างเฮาตอนนี้ว่าซั่นเนาะโตพี่น้องเอ้ยเดินบ้านเฮือนซานเพิ่นก็เนาะเป็นกำแพงอ้อมรอบไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะปลูกต้นมะม่วงมะมันโอ้คักปานหยังแน่อันนี้พี่น้องเอ้ยสะอาดสะอ้างเนาะ <laughs> คักกะลีพี่น้องเอ้ยปูมาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยบุญเฮาเพิ่นจัดสรรสีมาให้งามคักขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวมาแต่ไกลเดือมมามาปาโธ่
ไม่เกี่ยวมาก
<laughs> สีนี่สีฟ้าเข้มเนาะสีฟ้าเข้มพี่น้องเอ้ยโอ้สบายด
สบายดีโดยี
พี่น้องเนาะมาพ้อกันอยู่พี่มื้อนี้
แม่นบ่ได้นัดบ่ได้หมายเด้
บ่ได้นัดได้หมายพี่น้องโอ้ได้ไปสั่งเด้มาสู่สร้างเฮากินมื้อนี้เนาะ
วันนี้ไอ้ท่านสุบุญซื้อน้ำโคกน้ำเขียวเพราะอากาศร้อนๆต้องซื้อน้ำก้อนมาให้เพิ่นนะ
แม่นแล้วพี่น้องเอ้ย
จักสิซื้อหยังมาให้เพิ่นอากาศร้อนๆนี่
มีแต่น้ำนี่แหล้วเนาะ
ต้องเลือกน้ำเขียวน้ำก้อนใส่จอกถอกจอก
โอ้สด
เอือกเลย ชดเลย
มีแฮงจ้อย
โอ้มีแฮงเลย
<laughs> โดยสบายดีเนาะสร้างมานเพื่อนพี่น้องไอ้ทั้งนี้
โดย
ปัดเคลียร์อยู่
เคลียร์อยู่เคลียร์มันเรียบร้อยก็สิทาสีอันนี้ใส่จักสีหยังเพิ่นสิเอามาให้
เก็บ เก็บสีตัวนี้เก็บสีที่ว่ามันติดอันบงกบเนาะ
โดยอันนี้ โดย เก็บ
อ๋อโตพี่น้องเอ้ยอันนี้ทาแต่มื้อใดก็อัน
เรียบร้อยก่อน อันนี้บ่
เบา
อันนี้ไอ้เช้านี่ทาเช้านี่
ทาเช้านี้เลย
โดย
จักดำก่อนนี่จักรอบ
สองรอบ
โอ
ไอ้้ทาทางในสีขาว
ทั้งห้องพื้นห้องหยังเนาะ
พื้นขาวลองวานนี้สิ
โอ
พื้นวาน้นี้
โดยกล้าแล้วอยู่บ่มื้อนี้
ยังบ่แล้ว
ย่านบ่แล้วมื้อนี้เนาะ
โดยยังบ่แล้วย่านเป็นอื่นพุ่นแหละเพราะว่ายังสิ
เพราะ ละเอียดได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นเก็บงาน
โดยเพราะว่า เฮายังสิเก็บขอบนี่ทุกอันเลย
ใส่สีหยังก็ขอบ
บ่ฮู้จักเพิ่นสิเอาสีหยังมาให้
สีไหม้หรือว่าสีขาวบ่เนาะ
เราต้องเซ็ตไว้ก่อนเซ็ตทาสีมาก
ถ้าตัดขอบขาวเนาะเอาใส่แผ่
โดย
นใบมันนี่เอาเป็นสีไหม้เนาะจังเข้ากันคักอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
จักเพิ่นสิเอาสีหยังมา
แล้วแต่เพิ่นเนาะตอนนี้เนาะ
โดย
<laughs> งามพี่น้องเอ้ยโดยรวมเนาะโอ้กินข้าวแล้วบ่สร้างมัน
เรียบร้อยแล้วเบา
กลับไปสั่งมื้อนี้เนาะ
โอ้มื้อนี้อาหารหนักแน่ขี้เล็กมื้อนี้
โอ้แกงขี้เหล็ก
อาหารหนักแน่มื้อนี้
ว้า กะคักแล้วแกงขี้เหล็กพี่น้องเอ้ย
อาหารหนักพอสมควรมื้อนี้
<laughs> โดย เอาเข้ามาทักทายทางในก่อนพี่น้องเอ้ยว้าพี่ทางน้องเพิ่นเนาะสบายดีน้องล่าเด้อน้องนางเนาะพี่น้องเอ้ยบ่กำลังกินแนวเย็นๆบ่ <laughs> โดยสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> โดยพอดีพาบ่าวบุญเพิ่นมาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่อยากให้เพิ่นขับรถว่าซั่น เพราะว่า เพิ่นเผาพ่อเพิ่นเนี่ยก็ง่วงหลับง่วงนอนพี่น้องเอ้ยก็เลยอาศัยบ่าวจันมามื้อนี้เนาะ โอ้ภายในหากะทาห้องพื้นเนาะ
ห้องพื้นแล้วสิล้ำอีก
เอาสีขาวเลยนะ
จักอันใช้จักถังกว่าห้องพื้นนี่
สองเลยเด้
สองถัง
โอ้พอเฮือนเพิ่นมันขนาดใหญ่เนาะ ขนาดใหญ่แล้วก็ห้องก็ละสองห้อง ต้องสองถังเนาะ โอ้ว่าจันก็สิได้อัน
แล้วสองถังทาแล้วสองถัง
สิได้อันจื้อไว้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าขนาดเฮือนนี่มีเฮือนเอื้อยแมวเนาะก็มีหลายเฮือนอยู่ ใส่สองถังเฉพาะห้องพื้นพี่น้องเอ้ยภายในอย่างเดียว ภายในภายนอกเนาะ โอ้โดย เจ้างามงามพี่น้องเอ้ยเพิ่นสิเอาเป็นสีขาวเนาะเพิ่นว่า สว่างคักและสีขาวพี่น้องเอ้ย บ่น้องละ น้องนางเป็นที่ใดสีเฮือนมักอยู่บ่ งามเนาะ เป็นที่ใดเมเจ้าว่าจังใดสีนี่
งาม
งามเนาะ สีใดก็เอาเนาะน้องละเนาะงามแหละงามงามเพิ่นเอาสีแนวงามๆแหละมาให้พี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่เอาสีขี้ลายดอกมาให้เนาะ <laughs> โอ้เด้อพี่น้องเอ้ยโอ้อันนี้ห้องไผน้องละห้องเจ้าบ่ น้องนาง ห้องเจ้าบ่ห้องนี่ ห้องแม่ห้องนั่นบ่ คือบ่เอาห้องนั่นเจ้า บ่ <laughs> โดยพี่น้อง พี่ทางนี้ก็กำลังขูดกำลังเคลียร์อยู่พี่น้องเอ้ย ขูดสีมันติดบ่
สีมันติด
ติดเนาะเราต้องเก็บต้องเอากระดาษทรายได้พี่น้องก็ถึกแท้เนาะ บ่ได้มีบ่กระดาษทราย
บ่มี
อ๋อต้องเอาเล็กเอาอันนี้ขูดเอาเนาะ
เด็กขูดเอา
เก็บเอาพี่น้องเอ้ยนี่ถือว่าสร้างละเอียดอยู่สร้างนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นบ่เฮ็ดรวบๆเพิ่นก็คอยเก็บคอยนั่นไป
มันคาลำอีกเยอะ
ยังอีกรอบนึงบ่ โอ้เฉพาะเบิ่ง คร่าวๆนี่ก็ยังงามเลยเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเฉพาะอันสีห้องพื้นซื่อๆได้นี่เนาะ <laughs> งามงามภายนอกเรียบร้อยไปแล้วภายนอกเนาะ
แล้ว
โอ้คักแล้วพี่น้องเอ้ยภายนอก เสร็จเรียบร้อย โอ้มีแต่แผนกต่อไปติดบานประตูบัดนี้เนาะ อุปกรณ์ว่าจันก็ซื้อมาเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะ <laughs> โต คักคัก พี่น้องเอ้ยทางนี้กับเพิ่นกำลังเกาะกายออกมาเนาะ กำลังเป็นโค้งเป็นห้าง เกาะออกมาพี่ก็สี่เสาพี่น้องเอ้ยเนาะกว้างๆใหญ่ๆแน่นหนาถาวรน้องเพิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย <laughs> แม่เจ้าอยู่เทิงเฮือนบ่ โดย <laughs> เดี๋ยวเอาไปสั่งให้เพิ่นกินมื้อนี้น้องละ
อ่อมขี้เหล็ก
มีอ้อมขี้เล็ก
โดย
อ้อมขี้เล็กอย่างเดียวบ่
อ่อมขี้เหล็กกับปลากระป๋อง
อ๋อปลากระป๋องพร้อมปลากระป๋องบ่เตียงเฮานี่บ่ ตัวเปลี่ยนอาหารเนาะบ่เห็นโมเมนต์บ่จันท่วงหลายไปจักว่ากินแต่หมู
อ่อมใส่หมูคือกัน
เอ้ายังหมูคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ <laughs> อ้อมใส่กระดูกหมูคือเก่าเนาะโอ้แซ่บเด้พี่น้องเอ้ย พี่ทางนี้
โดยสบายดี
สบายดีทั้งสร้างแก้วเพิ่นพี่น้อง
เอาบ่อิ่มร้อย
โอ้ยว่าจันกินได้พี่น้องเอ้ยอัดเข้าไปบัดนี้มันก็เป็น300พอแล้วเนาะ <laughs> 300ก็ตาตีมันคืนบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ย สร้างแก้วเพิ่นก็มาบุกอยู่พี่
อันนี้ เป็นไอได้ไหนก็สิบ่เอา
เป็นนี่ได้ในอาการไข้ของเจ้า
ก็ซึ่งสั่งๆเลยเฮ็ดเวียกอยู่
ยังชึงลึงช่างล่างอยู่
โดย
แต่ก็เฮ็ดเวียกคือเก่าอยู่เนาะ
มื้อเช้านี่ก็ลงไปต่อยาอยู่สวน
โอ้ แล่นไปสวรรค์อีก
โดยลงไปต่อยา
โตพี่น้องเอ้ย มื้อใดสสิได้ลงไปบ้านดงพุ่งเฮา
อันนี้เสร็จ
ใส่หลังคาก่อน
โดยใส่หลังคาแล้วแล้วก่อน
โดยทางนั้นก็รองานอยู่ทางนั้นก็เนาะรออยู่ได้พี่น้องเอ้ย
โดย
เรามาน้ำให้ลูกเราเหยียบมันมุ่นเบิดเลย แน่นคักเลยเราอ่ะ
โอ้คักเลยเนาะ ลงไปเฮ็ดอย่างเดียวบ่ได้เนาะ
แม่น บ่จันกับคนวงกบอีหยังไปเรียบร้อยหมดแล้วเนาะเป็นเล็กเป็นลา
เป็นเหล็ก แล้วเรียบร้อยเนาะ
แม่นรอแต่สร้างไปอย่างเดียวบาทนี่พี่น้องเอ้ยกะหลายงานเนาะสร้างเนาะทางนี้กะมีใครมานี่ทางทีมงานเจ้ามื้อนี้
โดย ก็
น้องละ
สร้างพุทธของเรา
น้องละน้องเถอทองบ่
ทอง
ถือว่าพร้อมเฮ็ดงานกันได้บ่แล้วเนาะ
ทองก็มา พอทองก็มาสิยังเป็นไข้ยังเฮ็ดบ่ได้
ยังเฮ็ดหนักบ่ได้อยู่
โดย
โดยพี่น้องเอ้ยเอาซะเนาะเดี๋ยวบุกอยู่นี่กะประมาณจักมื้อ
วัน3มื้อ4มื้อ
โอ้โต
4 มื้อน่าจะแล้ว
แต่เพิ่นเร่งมือให้มันทันสงกรานต์เนาะเพิ่นว่า
โดย
โดยยังแผนกปูกระเบื้องอีกได้นี่เนาะ สร้างได้บัดนี้สร้างมานี่บ่
โดยยังนี่แหละแล้วนี่ก่อนจังค่อยว่ากันให้มันแล้วเป็นตอนก่อน
โอ้ โดย เอาสีก่อนเนาะ
เอามาแล้ว
ปูกระเบื้องนี่ก็คือสิบ่โดนดอกพี่น้องเอ้ยประมาณมื้อสองมื้อเนาะ
ประมาณนี้ก็บ่แน่คือกัน
เก็บรายละเอียด
บางที ไวแน่ช้าแน่ก็บ่ว่ากัน
แม่
ทันอยู่แล้วสงกรานต์นี่
ทันอยู่ดอกเนาะ ยังอีกหลายมื้อเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ยใกล้ได้นี่เนาะ ที่4ได้พี่น้องเอ้ย เดืออีก10มื้อนี่ก็เริ่มได้นี่ <laughs> เดือ9มื้อ10มื้อนึงได้พี่น้องเอ้ยประมาณอาทิตย์กว่าเนาะ
ที่ เนาะ
แม่น สีเพิ่นพี่น้องเอ้ยอันนี้เป็นสีน้ำบ่สีผสมน้ำบ่
โดยแม่นๆผสมน้ำ
ต้องใส่น้ำ ผสมน้ำพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าทาปูนต้องสีน้ำมัน
งามงาม คักแล้วคักแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านหลังนี้ <laughs> ยังบ่เคยมีสีบ้านใดเนาะอ้ายเนาะตัวนี้ยังบ่เคยถือว่าเป็นสีแรกพอเฮือนน้องทงเฮือนเอ้ยล่าเพิ่นก็เป็นสีแบบ อ่อนกว่านี้เนาะอันนี้
โดยตัวนี้จะเข้ม
สีฟ้าเข้มเข้มแน่พี่น้อง
สีฟ้าเข้มตัวนี้เนาะ
งามพี่น้องเอ้ย หุ่งเนาะ เดี๋ยวมาแต่ไกลนี่ว่าโต้พี่น้องเอ้ย หวานเววดีแล้วบ่เอาชมพูให้น้องนางเพิ่น <laughs> สีชมพูคือน้องสายไหมนี่ห้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ สีโอรสสีอันโซโลนุ่มเพิ่นเอิ้นเนาะ แม่นบ่สีอิหยังสีบานเย็นเนาะ งามได้สีภายในเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้พวกอันน่ะพวกประตูประต่างมาครบหมดแล้วเนาะไอ้เนาะ ใบเป็นใบ ปงยงปงเยี่ยมประตูใหญ่ว่าจันแก่มาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยพร้อมอุปกรณ์เนาะ เดี๋ยวจังให้ทางสร้างเฮาอันสร้างแก้วนี่บ่ติด
น่าจะแม่น
น่าจะแม่นเนาะ ติดกับอัน ประตูประต่างพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางพี่พ้นเนาะเพิ่นอยู่ประเทศไต้หวันพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทางไต้หวัน เพิ่นก็สดสวยร้านประตูปังเยี่ยมเนาะ แล้วก็ผู้ที่สองนี่ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณไปยัง เอื้อยใจดีอ้ายใจดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเนาะเพิ่นช่วยด้าน กะโหลปูพื้นงามๆว่าซั่นพี่น้องเอ้ย จำนวน60วัก360แผ่นเนาะหวังว่าก็คือสิปวงสิพอพี่น้องเอ้ย ก็รอเบิ่งรอชมนำกัน เมื่อติดตั้งแล้วมันสิออกมา สวยงดงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ยเมื่อเพิ่นเฮ็ดโค้งให้ห้างแล้วรถบ่รอดเนาะต้นมะฮุ่งต้นนี้ บ่รอด น่าสิได้วักคือเก่าพี่น้องเอ้ย แต่ผูกเอ็นออกไปก็คือสิบ่ได้เนาะเพราะว่าคอนเพิ่นออกไปไกลเติบ น่าสิบ่รอดพี่น้องเอ้ยต้นมะฮุ่งต้นนี้ <laughs> รอดบ่รอดอ้ายมะฮุ่งต้นนี้
บ่รอด
บ่รอดบ่โอ้ต้องได้บักบ่
โดย
อ๋ออันนี้ต้นนี้ได้ใส่เฮ็ดนี่ได้ก่อนี่
เป็นก้น
โอ้เพิ่นเอามาปลูกพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้รอดอยู่บ่เด้นี่เนาะพี่น้องเนาะ
ก็ รอดยากอยู่
รอดยากแล้วมันต้นใหญ่เนาะ
ต้นใหญ่
หากแก้วหากพลอยเพิ่น คือสิคู่สิล่นเบิดแหละพี่น้องเอ้ย รดน้ำเลยเด้อนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ปลูกที่ดอก
ปลูกลองเบิ่งเนาะรอ
เดี๋ยวติด
พึ่งปาฏิหาริย์เนาะ <laughs> ตัวนี้บ่รอดแล้วตัวนี้พี่น้องเอ้ยพอคอนออกมาไกลเติบหน่อยเนาะ
โดยพอดี ตกแต่หลังคาของน้ำ
บ่ไล่ตัวนี้พี่น้องเอ้ยต้องได้วักบ่เป็นหยังเนาะปลูกเอาใหม่เนาะ
โดยบ่เป็นหยัง
<laughs> ปรับแต่งปลูกเอาใหม่พี่น้องก็เดินกว้างซ้ำ โต
มันเป็นหากมันใหญ่หลาย
หากยังหลาย
มันยากอย่างหลายขุด เพื่อจะขุดได้
ขุดก็ต้องเบิ่งผู้เนาะ
มันได้ตัดตัดตัด
มันต้องได้ซับหากอยู่แล้วเนาะ
ได้ซับหากเพื่อมา
บ่รอด
ปลูกใหม่เพื่อสิ
บ่รอดบ่รอดพี่น้องก็ยากยาก ต้นมะคุงอันถือว่าปลูกยากเนาะ
เห็นต้นกล้วยแล้ว
นี่ยังก็
เห็นต้นกล้วยได้บ่ตาย
บ่ตายต้นกล้วยเนาะ
โดย
แม่น
คันแห้งๆนะเอาไปพังดินยังขึ้นนะ
แม่นนี่โอ้ออกบ่ได้เนาะ
โดย
ผู้พี่น้องเอ้ยบ่ยากปลูกก็ได้หรอกอันนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นปงนอ ฝนตกห่ำจังน้อยนี่ก็งามมาเว้าอีกแล้วเนาะมืดคือขึ้นคือเก่าพี่น้องเอ้ย อ้าว โอเค โอเຄซະເນາະ บัดมื้อขึ้นเฮือนก็มาเด้ออ้ายเด้อเนาะ มาร่วมมายินดีนำเพิ่นนี่แหละ ผูกต่อแขนเอาช่างและบ่ให้คนอ่อนนอนย่อได้เนาะ ขอบคุญขอบคุณกันเบิดสุคู่สุคนนี่แหละพี่น้องเอ้ย มาลุ้นมาเบิ่งว่าเพิ่นนัดมื้อใดวันใดเนาะ ขึ้นเฮือนใหม่เอื้อยหวานตาพี่น้องเอ้ย ก็น่าสิช่วงสงกรานต์นี่แหละเนาะ <laughs> แม่นบ่ น่าสิช่วงสงกรานต์เนาะ พี่น้องเอ้ย โอ้ ถือว่าแห้งคักบัดนี้เนาะ พอดีเลยพี่น้องเอ้ย เอามาเฮ็ดให้เพื่อเพิ่นแห้งเนาะ
โดย.
อันนี้เป็นใบของเอื้อยบุญเพิ่นซื้อมานี่เนาะ.
มันยาว.
ใบยาว ตัวนี้ 120 บ่ ลงสูง.
แม่น.
น่าสิครบเบิดแล้วเนาะ
โดย.
อุปกรณ์เนาะ.
โดย.
ผู้ใบใหญ่กับพี่น้องเอ้ย อยู่ตะลุ่มตะล่างแล้วพี่ หลบฝนเนาะ มื้อนั้นฝนตกเนาะ
โดย.
ก็เลยย้ายมาพี้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ โดยพี่น้องเอ้ย ก็ครบเบิดเลย เอา โอเคซะอ้ายเนาะ เดี๋ยวบุกงานทางนี้ก่อนเนาะ แจ้งพี่แจ้งน้อง เพื่อย่านว่าเพิ่นรอทางนั้นกับพี่น้องเอ้ย กะทางอ้ายเพิ่นกะบุกอยู่พี้ประมาณอีก 4-5 มื้อเนาะ.
โดย.
เดี๋ยวจั่งลงไปเฮือนอันสาวแมวเพิ่นบาดนี้ บ้านลงพุงพุ้นแหละว่าซั่น เอ้า โอเคซะเนาะอ้ายเนาะ สบายดีเด้อซะเด้อ โดย สู้ๆ สู้ๆ เนาะ เอา หากะหายไข้พี่น้อง กะบุกงานปกติว่าซั่นบาดนี้เนาะ โอ้ ทางช่างแก้วเฮา <laughs> บ่สบายเบิดลูกเบิดเต้าว่าซั่นพี่น้องเอ้ย โอ้ จักสิว่าจั่งใดเนาะ มันยามมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลง โธ่ ทางช่างเพิ่นก็ขูดขี้เคียอยู่พี่น้องเอ้ย ใช้ฝีมือพอสมควรเนาะ
งานเก็บ เก็บลิ้นเลย
เก็บงาน
โอ้ เจ้าสิยกไม้นี่ขึ้น แนวเฮ็ดแนวหยังเฮ็ดได้
ขูดกอดๆ พี่น้อง
จักว่าสิออกเลข จักคนมีเลข
ขูดหาเลข ขูดหาเลขก็บ่ปานเนาะ
บ่ปากแล้ว ได้ผู้เดียวบ่ปาก
โดย โดย เอ้า โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ทางช่างมานเฮา พี่น้องทางนี้ก็ได้ เฮือนสิงามได้ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือช่างเนาะ เพิ่นละเอียดให้พี่น้องเอ้ย ขึ้นกับอุปกรณ์นำเนาะ โอ้ เอาเนาะ เป็นกำลังใจให้เบิดสู่ผู้สู่คนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โธ่ ทางหลังบ้านก็พี่น้องเอ้ย โผล่หัวออกข้างนั้นข้างนี้ก็ธรรมชาติอ้อมข้างเนาะ เบิ่งได้ยากพี่น้องเอ้ย กะโอเคพี่น้องเนาะ กะถือว่ามามื้อนี้ กะถือว่าเห็นความคืบหน้าไปอีกขั้นตอนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ มาบ้านหน้าเฮือน เฮือนซานของทางเอื้อยหวานตาและน้องนางพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้เพิ่นกะช่างเพิ่นกำลังเก็บสีภายในภายนอกอยู่พี่น้องเอ้ย ส่วนตัวของบ่าวจันเนาะ ถือว่างามหลายพี่น้องเอ้ย สีนี้ ก็ถือว่าเป็นสี ຟ້າເຂັ້ມໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ພາຍໃນຕັດດ້ວຍສີຂາວ ຊິເຮັດໃຫ້ບ້ານແຈ້ງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມືດເນາະ. ກັບປະກອບກັບກະໂຫຼຂອງບ່າວຈັນ ມັນກໍອອກໂທນສີແບບເທົາໆ ສະຫວ່າງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ກະຕອນນີ້ຊ່າງເພິ່ນຍັງທາສີພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກະມື້ຕໍ່ໄປຊິປູກະເບື້ອງກະໂຫຼບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ວ້າ ງາມຄັກຂະໜາດພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານຫຼັງນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ກະສຸດທ້າຍທ້າຍສຸດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບ່າວຈັນກະຢາກຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງພີ່ພົນເດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນຢູ່ທາງໄຕ້ຫວັນ ເພິ່ນກະສົມທົບເປັນພວກວົງກົບ ບານປະຕູງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄົບເບິດເລີຍ ພ້ອມອຸປະກອນລັອກກອນໄລ ຄົບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາ ກໍຂໍໃຫ້ທາງພີ່ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸກກາຍສະບາຍໃຈເດີພີ່ພົນເດີເນາະ. ພີ່ປາດຖະໜາສິ່ງໃດ ຄິດສິ່ງໃດກໍຂໍໃຫ້ສົມຄວາມມຸ່ງມາດປາດຖະໜາ ຫຼັບໃຫ້ພີ່ໄດ້ເງິນໝື່ນເນາະ ຕື່ນໃຫ້ພີ່ໄດ້ເງິນແສນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ພີ່ໃຫ້ມາສ່ຳນີ້ເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ກັບຄືນຫາພີ່ຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເນາະ ສາທຸພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມອບຄວາມສວຍຄວາມງາມສົມທົບ ກະຂໍໃຫ້ມີແຕ່ສິ່ງສວຍງົດງາມກັບຄອບຄົວພີ່ເດີເນາະ. ແລ້ວກະພີ່ຕໍ່ມາພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກໍຄືພີ່ໃຈດີ ແລ້ວກະເອື້ອຍໃຈດີ ອ້າຍໃຈດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທີ່ເພິ່ນສົມທົບຊື້ເປັນກະເບື້ອງງາມໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພິ່ນກະບໍ່ປະສົງອອກນາມ ຂໍໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນມີເຮືອນມີຊານງາມກະພໍວ່າຊັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ຫວັງຫຍັງຫຼາຍວ່າຊັ້ນ. ເອົາ ຈັ່ງນີ້ກະຂໍຂອບອົກຂອບໃຈ ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເອື້ອຍຫຼາຍໆເດີກັບອ້າຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ເອີ້ນໃຊ້ບ່າວຈັນເປັນສະພານບຸນໃຫ້. ລໍເບິ່ງລໍຊົມກັນອີກວ່າຕິດກະເບື້ອງມື້ໃດ ດຽວຊິອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງອີກລອບໜຶ່ງເນາະ. ກະຂໍຂອບອົກຂອບໃຈເອື້ອຍຫຼາຍໆເດີເນາະ. ເອົາ ໄປແລ້ວບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຮ້ອນແຮງ ຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳ ພັກຜ່ອນເບິ່ງຕອນທ່ຽງສາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພົບພໍ້ກັບບ່າວຈັນໃໝ່ອີກຄລິບໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ບ່າວຈັນຂໍລ່ຳລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍຂອບມຸກຂອບໃຈ ຂໍຂອບບຸນຂອບຄຸນເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນນັ້ນແຫຼະເນາະ. ຖືວ່າບໍ່ໄດ້ຊົດຊ່ວຍເປັນປັດໄຈ ກະຊ່ວຍກົດໄລກົດແຊເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຮັກບ່າວຈັນກະຮັກນ້ອຍໆ ຮັກນານໆຄືເກົ່າເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງຊົມກັນຕໍ່ໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ ວ່າບ່າວຈັນຊິຊົດຊ່ວຍຄອບຄົວໃດຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປແລ້ວ.